ปีหน้างานนี้รุ่งหรือร่วง หมอดูเปิดดวงขวัญอุษามณี หลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกครั้งโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กสำหรับนางเอกชื่อดังขวัญอุษามณีไวทยานนท์ซึ่งเจ้าตัวมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ละครโฆษณาพรีเซนเตอร์เรียกได้ว่าฮอตและปังไม่ไหวแล้ว ไม่แปลกใจทำไมมีแฟนคลับสนับสนุนเธอเป็นจำนวนมากล่าสุดข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้เผยคำทำนายของหมอปลายเปิดดวงขวัญเป็นนักแสดงมีสังกัดหรืออิสระแล้วจะรุ่ง ปีนี้ขวัญอายุ 35 เป็นคนที่ตัดสินใจปุ๊บปั๊บทำให้ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงได้สำหรับปีหน้าอยู่ที่ไหนก็มีปัญหาอยู่ดี เพราะการตัดสินใจที่โลเล อายุ 35 ไม่ควรออกแล้วควรเป็นนักแสดงที่มีสังกัดจะดีกว่าเพราะอายุ 36 ถ้าเงินเข้าโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำงานหนัก จะต้องแลกกับการที่ตัวเองมีชื่อเสียงลดลงแต่ถ้าเงินไม่เข้าความปังจะคงที่ นอกจากนี้หมอปลายังแนะนำขวัญด้วยว่าอยากให้ไปทำบุญบ้างและอยู่ห่างจากคนใกล้ตัว แนะนำให้ขวัญมีสังกัดจะดีกว่า ให้ขวัญยกพานขอขมาขอโทษผู้ใหญ่กับสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมา และบอกว่าจะไม่ไปไหนแล้ว จะทำให้ชีวิตในวงการรุ่งและมีเงินกว่าเดิม เรื่องที่ต้องระวังคือคนใกล้ตัว และเรื่องของความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จ